I tried hard to make you want me, but we're not supposed to be. And the truth will always haunt me, even though it set me free. And my tears flow like the ocean as they floated in the breeze. They were falling in slow motion, and they brought me to my knees. Oh, you're haunting me, taunting me, all in my brain. Turn up the light and now all that remains fills me with doubt, and I'm shouting your name out loud. Why do you wanna put me through the pain? I get the feeling I'll never escape. I can't hide away from the shame of you. Tears on the ground, tears on my pillow. You won't bring me down, and I'll get over you. These tears will get me through, and I'll get over you.
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ คุณครูบอลลี่ในรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะแหล่งรวบรวมความรู้คู่ความบันเทิงถึงภาษา ที่จะพาคุณไปหา พร้อมกับได้สาระ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบอลลี่ก็จะเสนอเกี่ยวกับสระอำ เด็กๆคงจะสงสัยกันว่าสระอำคืออะไร สงสัยใช่ไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูบอลลี่จะสอนเองค่ะ
Why do you wanna put me through the pain? I get the feeling
สระอำจะเกิดจากลูกสระที่เรียกว่าหยาดน้ำค้างและลากค้าง สระอำจะอยู่ด้านบนและด้านหลังของพยัญชนะเสมอค่ะ เมื่อนำสระอำมาผสมกับพยัญชนะจะออกเสียงพยัญชนะนั้นด้วยสระอำเช่นคำว่า กำลำตำ เราลองไปฝึกคำผสมด้วยสระอำกันเลยนะคะเช่นคำว่าดำ ดออำดำอีกครั้งนะคะดออำดำดออำดำอ่านว่าดำค่ะ
I'll get over you. I'll get over you. I don't need you to call me.
เราลองมาดูประโยคตัวอย่างกันเลยนะคะ ดาดาดีดำดำดำแดดเดียวดาดาดีดำดำดำแดดเดียวดำเป็นคู่กระแตตัวเขียวดำดำแดดเดียวที่เกิดมาดำ
ดำดีดำดำดำแดดเดียวดำดีดำดำดำแดดเดียวำจนเกือบจะเขียวภูมิใจอย่างเดียวที่เกิดมาดำ
สำหรับวันนี้ดิฉันคุณครูบอลลี่และรายการภาษาไทยไม่ยากเลยอะก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับพวกเราได้ใหม่ที่ Thaieasy Channel สำหรับวันนี้ก็ขอไปควัดรอยเฮงกันก่อนเลยค่ะคุณก็ไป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 
Tears on the ground, tears on my pillow. You won't bring me down, and I'll get over you. These tears will get me through, and I'll get over you. Get over you. Oh yeah. I'll get over you. I get over. When did you lose your emotion? When did you become so cruel? And if you want to cut me open, it says a thousand words about you. And in time I know you'll leave.